Lead ตัวข้างหลังเซลล์พี่นกเนี่ยจะเป็นรุ่นโช้ค Öhlins ผลิตแค่ 2,000 คันทั่วประเทศนะคะ ส่วนในเรื่องของบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยถ้าตัดความ Limited Edition ออกไป มันเป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นั่นก็คือเป็น ESP Plus นะคะ 1 สูบ Single Overhead Camshaft เนาะ 4 วาล์วเหมือนกัน 4 จังหวะนะคะ ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะก็ปริมาตรกระบอกสูบจริงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 124 cc นะคะ ส่วนในเรื่องของอัตราส่วนกำลังอัดเนาะก็จะเท่าๆกันกับ 11.5 ต่อ 1 เท่ากันกับตัว Giorno เลยนะคะ ตัวเนี้ยบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ส่วนแบบอันไหนดีกว่าอันเนี้ยแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วกันนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของแบบ dimension อย่างเงี้ย Giorno เขาจะมีความอวบกว่า เขาจะมีความอวบกว่าตัวเขาจะกว้างกว่า ยาวกว่าเล็กน้อยสูงกว่านิดหน่อยนะคะ ในเรื่องความสูงตัวรถเนี่ย Giorno สูงกว่านิดหน่อย แต่ในเรื่องของการขับ มันจะดูที่แบบเบาะเนาะ เบาะของตัว Giorno เนี่ยจะสูงประมาณ 180 เอ้ย 780มิลลิเมตรนะคะ ส่วนตัว Lead ตัวเนี้ยเบาะจะสูงอยู่ที่ 760มิลลิเมตรดังนั้นเนี่ยความสูงเบาะของ Giorno เนี่ยมันจะน้อยกว่า ก็จะขับได้คล่องกว่ายิ่งคนตัวแบบตัวเล็ก มันก็จะคุมรถอะได้ง่ายกว่า น้ำหนักตัวรถก็เบากว่านะคะ Lead เนี่ยน้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 114 กิโลกรัม ส่วนตัว Giorno น้ำหนักตัวรถเขาจะอยู่ที่ตัว combined brake อะจะอยู่ที่ 118 ส่วนตัวที่เป็น ABS จะอยู่ที่ 120 กิโล ดังนั้นเนี่ยคือน้ำหนักต่างกันอยู่ 6 กิโลเลยนะ แล้วก็แบบตัวเขาจะอ้วนกว่าใช่ไหมด้วย fairing อะตรงตัวถังอะค่ะ มันจะอ้วนกว่า ดังนั้นพอเวลาคร่อมตัว Giorno เนี่ย ช่วงขาของเราอะค่ะจะต้องกางมากกว่า ก็เลยทำให้แบบบางทีbalance รถจะยากกว่าในส่วนของตัว Lead นะคะ Lead เขาจะเป็นอย่างเงี้ยทรงเพียวๆเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่พูดว่าอันไหนสวยกว่า สวยหรือไม่สวยเนี่ยอยู่ที่ตาคนมองนะคะ ชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่ใจคนซื้อ ดังนั้นเนี่ยตัวพวกนี้เอาเป็นประกอบการตัดสินใจแล้วกัน ส่วนแบบจะเลือกเป็นตัวไหนเนี่ยอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่าน พื้นฐานเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน พื้นฐานตัวเฟรมคืออันเดียวกัน นั่นก็คือเป็นเฟรมแบบ underbore นะคะ ต่างกันแค่ในเรื่องของ fairing พลาสติกหุ้ม เป็นคนละดีไซน์